ลูกศรกระจายสายฝนตกหัววิ่งคนไม่คนละอายตกพระอนุสาสนาในตลกไม่ไม่เป็นสมประดี บัดเอ๋ยบัด นั้น หนุมาน หนุมานไม่ต้อง ไม่ต้อง
ไม่ถึงของเลยเปา
สอนสีเอ๋ย ยืนทะยาน
พลังมันไม่มีอ่ะ
ดาโกรธดังอัก
อ่ะมันไปไปก่อนจังหวะเนี่ยมันไม่มันลงไม่ตรงอ่ะ
ว่าเวย ว่าเวย
สหัสนัยเอ่ยไปเออ เหตุใด ไปเข้า ไปเข้ากับพวก ยักษ์
มาแปลงปลานพระลักษณ์
ไหว้
พระลักษณ์
ตักใสเอ่ย กูจะล้างชีวัน ชีวันให้บัน ไรให้ซาใจ ให้ซาใจ อินทา อินทา สันเอ่ย รับ
ว่าพลาง
ทาง เห็นโพนโจรทยาน
ตีควาน
ปัด เออปัดเร็วๆกว่านี้นี่
ท้ายประชา อาสันเอ่ย
ไม่ย่อ
น้ำหักคอคชา คอคชาเอรา วัน ชิงคา
ปัดปัดเร็ว
สอนศักดิ์ สอนศักดิ์ มัคควานเอ่ย เอ่ยเมื่อเอ่ยเอ่ยเมื่อนั้นเอ่ยอินทรชิตฤทธิไกร ฤทธิไกรเอ้ยใจหาญเอ้ยไม่หลีกหลบขบฟัน ขบฟัน ประจันบาน ร้อนรานพันพัน พันพันพันห่วงตี
หันเหียนเปลี่ยนท่าเปลี่ยนท่า
หน้าซ้อนจ้อง
เออเออเอย
ตีต้อง
หนุมานหนุมานเออชาญชายสี
ตกกระเด็นไป
อึบ อึบแล้วก็ดึง
กับเสียงตรี สลบ
ดึง
อยู่กับที่
ยังนะยังนะ
อยู่กับที่ หยุดอาการ
ดึง
มีชัย
เดี๋ยวผมไปเอา กระมังขึ้นมาครับ น้ำพวก
ส่วนสาร